สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับเป็นวัน อังคารนะครับ วันที่ 1 ตุลาคมนะครับ เข้าสู่เดือนใหม่แล้วนะครับ เดือนที่ 10 ของปีนะครับ พร้อมกับฟุตบอลมากมายในวันนี้เลยนะครับ เป็นช่วงกลางสัปดาห์แต่ไม่เงียบเหงานะครับ เพราะว่าวันนี้ มีรายการแข่งขันมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะ แล้วก็จะมีพวก ลีกทั่วๆไปอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ครับเราจะเน้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกเป็นหลักแล้วกันนะครับ ก็เตะกันเยอะ แต่ก็จัดมาให้ 2 คู่นะครับ ไปดูคู่แรกก่อนนะครับ วันนี้จะหยิบมาเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ จะเปิดบ้านเจอกับกลาสโกเซลติกนะครับ ดอร์ทมุนด์ช่วงหลังก็ต้องบอกว่าอาจจะมีเกมที่ผิดหวังไปบ้าง แต่ก็โดยรวมถือว่าไม่ได้แย่นะครับ อย่างเกมล่าสุดในลีกก็เอาชนะโบคุมมา 4-2 นะครับ ส่วนเซลติก ฟอร์มแรงมากนะครับ ชนะมาติดต่อกันรัวๆเลยทั้งในฤดูกาลนี้นะครับ 9 เกม ชนะทุกเกมและยิงยังต่ำ 2 ประตูขึ้นไปทุกเกมนะครับ ฟอร์มดีมากๆนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆถ้าดูจากดีกรีนะครับ เรื่องของชื่อชั้น แน่นอนว่าดอร์ทมุนด์เป็นทีมที่ดีกว่าแน่นอนนะครับ แต่ว่าจริงๆเซลติกก็เป็นทีมที่ ไม่ได้เป็นรองกว่าเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าประสบการณ์ในยุโรปถือว่าเยอะเหมือนกัน แล้วก็ เป็นทีมที่มักจะต่อกรกับทีมใหญ่ๆได้ดีเสมอเลยนะครับ ยามเล่นในรายการนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันเจอแอตมาดริด เจอบาร์เซโลนานะครับ เจอเรอัลมาดริดอะไรเงี้ยคือจะสู้ดีตลอดนะครับ เพราะว่าปีนี้จริงๆดอร์ทมุนด์ก็ถือว่าแผ่วลงมาเยอะจากปีก่อนนะครับ ตัวหลักๆหายไปประมาณหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งเซลติกตอนนี้ฟอร์มดีมากๆผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยดอร์ทมุนด์เหนื่อยแน่นอนนะครับ คือหลังๆดอร์ทมุนด์เนี่ยเล่น เหนื่อยทุกเกมนะครับ เจอกับโบคุมนัดล่าสุดก็โดนยิง2ลูก ก็เหนื่อยเหมือนกัน แล้วก็เกมก่อนหน้านั้นก็เจอสตุ๊ตการ์ทก็เจอบอลบุกสู้เนี่ย สู้ลำบากนะครับ เกมนั้นแพ้ไป 5-1 นะครับ เพราะว่าเกมนี้ก็อาจจะเหนื่อยเหมือนเดิม เพราะว่าเซลติกก็เป็นทีมบอลบุกแล้วก็บอลระบบด้วย อยู่ในยุคของโรเจอร์เนี่ยคือฟอร์มดีมากนะครับ วันนี้เนี่ยเรื่องของแฮนดิแคปเนี่ยผมให้ เขาเปิดมาเนี่ยให้ทางดอร์ทมุนด์เหนือกว่า 1.5 ก็คือเงื่อนไขเดียวคือต้องชนะด้วยผลต่าง 2 ประตู ซึ่งผมคิดว่า อาจจะสูงเกินไปนะครับเซลติกก็ไม่ได้หมูขนาดนั้นผมเชื่อว่าเกมนี้เซลติกสู้ได้นะครับถึงแพ้เต็มที่ก็ไม่น่าขาดถึง 2 ประตูนะครับ ก็ให้อยู่รองที่เซลติกดีกว่านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่ เลเวอร์คูเซ่นครับจะเจอกับเอซีมิลานนะครับ เลเวอร์คูเซ่นครับก็เพิ่งจะเสมอกับบาเยิร์นมา 1-1 ในเกมลีกนัดล่าสุดนะครับเป็นเกมบิ๊กแมตช์ ซึ่งก็ถือว่าเก็บผลที่ต้องการได้นะครับทั้งนี้ลูกเกมอาจจะไม่ได้ดีกว่าเท่าไหร่ แต่ฟอร์มโดยรวมถือว่าดูดีเลยนะครับเลเวอร์เป็นทีมที่จัดจ้านเกมรุกโหด มีเกมรับที่เหนียวแน่นแล้วก็ระบบดีนะครับ ส่วนมิลานนะครับก็จริงๆปีนี้ก็ถือว่าโดนวิจารณ์เยอะเหมือนกันนะใน ยุคของ ฟอนเซกานะครับแต่ว่า2เกมที่ผ่านมาเนี่ยฟอร์มดีขึ้นนะครับชนะอินเตอร์ได้แล้วก็ชนะ เลเช่มา 3-0 นะครับก็น่าจะได้ความมั่นใจกลับมาพอสมควรเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของดีกรีอะไรต่างๆผมมองว่าโอเคอาจจะสูสีกันแต่ว่า ภาพรวมมิลานยังดูน่าเป็นห่วงอยู่หลายๆจุดนะครับ อยากเล่นเกมใหญ่ก็อาจจะมีปัญหาอยู่เยอะนะครับอาจจะอาศัยดวงเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าเกมนี้เนี่ย ถ้าตัดสินกันด้วยเรื่องของแนวรุก แล้วก็ความเด็ดขาดผมยังมองว่าเลเวอร์คูเซ่นค่อนข้างลงตัวกว่าจัดจ้านกว่าแล้วก็วันนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับ ถึงแม้แฮนดิแคปจะค่อนข้างสูงนะครับบางที่เขาให้1ชั้น บางที่เขาให้ 0.75 แต่ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดวัดกันจริงๆสักหนึ่งทีมที่มีความเด็ดขาดมากกว่าผมยังมองว่าเลเวอร์มีจุดนี้ที่ดีกว่าก็มีโอกาสที่จะเก็บ3คะแนนได้นะครับ สรุป2คู่ในวันนี้นะครับที่ให้เลือกเชียร์กันเนี่ยก็จะมีในส่วนของ เลเวอร์คูเซ่นนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็น เซลติกนะครับผมนี่เป็น2คู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ